นี่ วันนี้ เรามาพูดเสียงพากย์นรกกันนะครับ ไปกันได้เลย อู้เดินมาทำไมวะ กับ พุ่ง สมน้ำหน้าไอ้ป๊อปปี้แกจะโดนสกูปปี้ คุยอะไรกันอยู่วะ ไป กูยังไม่รู้ว่าทำอะไรดีกูรู้แล้วเว้ย ทำยังไงดีวะเพื่อนไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอะไร บอกผมว่าผมกลัวที่นี่มากเลย อ้าวแล้วว่าเราเข้าที่ไหนดีเรากำลังมาที่ไหน ศพเกย์ วาย ดิวายจะกลัวมันจะกลัวเกย์ทำไม โอ้ถ้าดูได้สิ ห้องคอนเสิร์ตเกย์ ว้าวมีลูกอมฟรีด้วย ลูกอมเกย์หรือไงวะไม่รู้ ลูกอมเกย์ ไปไปลูกอมเกย์กัน ประตู เปิดดูสิ ว้าวนี่มันห้องเกย์กันนี่นะ นี่มันคือห้องอะไร ว้าว นี่มันก็ หมุนชั้น แล้วจะหมุนผมทำไมเนี่ย ไป เอาไปสิวันดีจากอีเด็กเปรต ไม่รู้ ว่าแกจะทำอะไรคงได้ได้ เนื่องจากเขาเดินไป รู้เดียงว่าประสบการณ์ก่อน เดี๋ยว ข้างหลังมีอะไรล่ะ วัดอะไร มันมีอะไรบางอย่างแหละ ในเกมนี้ โอ้มีหมุนเกย์ด้วย อ่า ไฟเริ่มดับแล้วเพื่อน ดับแล้วทุกคน เกย์ ใครอะเครื่องดูด เขาช่วยด้วยช่วยเกย์ด้วยไม่ช่วยหรอกเราไปกันเถอะ ไปไปไปมึงวิ่งไปอย่ามาจะ พุย อย่ามายิงผมนะ ไปเปิดประตูเร็วสแคมช่วยเปิด ตอนนี้กำลังวิ่งไปหาเกย์ ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งสกิปปี้ไป ควายเกย์ไปไปไปอุ้ยตัวอะไรวะ แต่จะเป็นอะไรไม่รู้สักอย่าง ไป แล้วว่าเราควรไปแล้ว ดิเราถึงที่ไหนแล้วอะ ต้องเดินอีกหลายทางเลยดึงขึ้นมา อ่ะช่วยกูเกย์ด้วยโอ้เด็กเกย์ช่วยเอง ไป วิ่งไป จะได้รู้ว่าเว้ยล้ม แกล้มแล้วแหละ โอ้ อ๋อ ไฟดับ อ้าวขอเปิดไฟก่อนดิ อีใครเสียงอะไรอะ กูรำคาญเว้ยทุกอย่างที่มันเป็น มือ ฉัน ไม่อยากกดเขาเด็ดขาดเพื่อนฉันก็ตายไปอะ ไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรอีกกัน นี่ ไม่ต้องเป็นไรหรอก ฉันก็ช่วยเอง ขอบคุณ ไป หลังจากนั้นเขาก็ ทำอะไรหรือว่าเกย์กันเนาะ ฉันจะไปรู้เหรอว่าเกย์กัน ไป หยิบไฟฉายก่อนส่องอะ ว่ามีอะไรวะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ อีเด็กเกย์นี่โอ้ย เพื่อนกูเพื่อนกู ฉันจะยิงให้หัวแตกพาดฟาดโต๊ะไปเลยมา ยิงกูไม่ได้หรอกโดนเกย์ไปซะ ไม่เกย์อย่ามาเกย์ฉันมันยังยืด จะต่อย แก จะต้องโดนอีกทีใช่ไหม มานี่ เอาขาฉันขาฟัดจะฟากอะ เกย์ เกย์ศพ ยิงไปซะไอเด็กเกย์ ขอบคุณที่ดูครับผม Happy Halloween เดี๋ยวตอนนี้มันปีห้านะไม่ใช่เหรอ แก เอาให้รอดนะทุกคน วันนี้ สวัสดีขอบคุณที่ดูเกย์ด้วย เดี๋ยวลาตัวก่อน ย่าบ๊ายบาย